นี่ครับพี่น้องครับ FC ทั้งช่องครับเมื่อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไป เปิดตัวท่านอาจารย์ทีเด็ดเม็ดเดียว ลงให้เป็นงวดแรกครับ สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100% ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ใช้นามปากกาว่า ทีเด็ดเม็ดเดียว ท่านอาจารย์เคยคอมเมนต์ ครับอยู่ใน ช่อง ของแอดมินเบิงมานี่หลายต่อหลายงวดละครับแต่พี่น้องเฮาจะไม่รู้ ท่านอาจารย์ท่านนี้จะคอมเมนต์แค่เม้นเดียวครับพี่น้องครับให้ทีเด็ด เป็นดับล่าง ดับล่างครับ ทีเด็ดเม็ดเดียว วันนี้ แอดมินก็เลยทักหาท่านอาจารย์แอดมินคอมเมนต์หาพูดจาหาท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ทักมาหาแอดมินครับแอดมินขอความกรุณาท่านอาจารย์เพราะว่า FC ทั้งช่อง ในช่องนี้เป็นหมื่นๆคนนี้ไม่เห็นครับส่วนมากจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์กัน ส่วนมากจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์กันครับเพราะว่า ท่านอาจารย์ เม้นแค่คลิปเดียว ทุกคลิป ที่แอดมินลงอาจารย์จะไม่ค่อยเม้นจะเม้นแค่คลิปเดียว แอดมินก็เลยขอความเมตตาจากอาจารย์เอามาฝากพี่ตอนน้องพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งช่องทุกท่านให้เห็นเป็นที่ประจักษ์กันทุกคนงวดนี้แอดมินจะเปิดตัวเป็นงวดแรกครับ ล่างครับพี่น้องครับทีเด็ดเม็ดเดียว ดับล่างครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปลดต้นทุน พร้อมกับท่านอาจารย์ให้ความเมตตา หน่วยล่างเด่นหน่วยล่างมา3ตัวครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นแล้วโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม ท่านอาจารย์เปิดตัวเป็นงวดแรกใช้นามปากกาว่าทีเด็ดเม็ดเดียว ขอให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้ววิเคราะห์ตามกันครับงวดที่26ครับพี่น้องครับงวดที่26ท่านอาจารย์ก็ส่งสูตรมาท่านอาจารย์ส่งสถิติมาให้แอดมินเบิงแต่แอดมินเห็นอยู่ในคอมเมนต์ ทุกครั้ง แต่ว่าพี่น้องเฮาจะไม่เห็นท่านอาจารย์ให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ 100% บอกว่าหลายแย่ห้างครับพี่น้องครับให้พี่น้องไปเบิ่งกันว่าท่านอาจารย์ใช้นามปากกาว่าทีเด็ดเม็ดเดียวงวดนี้จะเด็ดจริงไหมเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ แอดมิน ได้ความเมตตาจากท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ใช้นามปากกาว่าทีเด็ดเม็ดเดียวแอดมินจะเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้ FC ทางช่องได้เบิ่งกันทุกท่านว่างวดนี้ท่านอาจารย์จะเดินดีอีกหรือไม่ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ใช้ เป็น งวดแรกครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วกับวิเคราะห์ไปน้ำกันครับท่านอาจารย์ส่งมาให้มีความเมตตาท่านอาจารย์ ให้มาเป็นท่านให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วกับวิเคราะห์ไต่ตองไปน้ำกันครับ FC ทั้งช่องครับ พี่น้องครับท่านอาจารย์ให้มา เด่นหน่วยล่างครับพี่น้องครับ8 0 2ครับพี่น้องครับนี่คือเด่นหน่วยล่าง ส่วนเลขดับครับพี่น้องครับนี่ครับเลขดับของท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ใช้มา25งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่26ครับพี่น้องครับเป็นงวดที่26ท่านอาจารย์ให้มาดับล่างเม็ดเดียวงวดที่26ครับพี่น้องครับ6เม็ดเดียว นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งแล้วเอาไปพิจารณานะครับเด้อ ดูวิเคราะห์ไตร่ตรองไปนำกันครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับ พี่น้องสังเกตหรือไม่ ท่านอาจารย์จะคอมเมนต์เข้ามาแค่เม้นเดียว จะคอมเมนต์เข้ามาเม้นเดียว พี่น้องไม่ค่อยดู ในจำนวนในช่องของเฮานี่ 10,000 กว่าคนนี้เข้ามาดูอย่างน้อยๆ ต้องมี 2,000 3,000 คนที่เข้ามารับชม แต่พี่น้องจะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ ท่านคณาจารย์ให้มาหลายต่อหลายคณาจารย์ มีดีกันทุกคนครับพี่น้องครับ ในเม้นต์แต่ละเม้นต์ กราบขอบบุญขอบคุณคณาจารย์ที่ให้แนวทาง ที่ให้ความเมตตาสงสารช่องน้อยๆ แต่ 100% ทุกงวดแอดมินจะเห็นท่านอาจารย์คอมเมนต์เข้ามา แอดมินก็เลยขอความกรุณาจากท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ก็ให้ความเมตตาครับ ท่านอาจารย์ทักไลน์มาหาแอดมิน แอดมินเอามาลงช่องบอกเก้าเล่าสิบให้ FC ทั้งช่องทุกท่าน คิดว่าคงได้ดูกันทุกท่านครับ วันนี้เป็นงวดที่ 26 ครับพี่น้องครับ เป็นงวดที่ 26 แต่แอดมินใช้เป็นงวดแรก ใช้เป็นงวดแรกครับ สำหรับช่องเงินเทวดาพารวย ท่านอาจารย์ใส่นามปากกาว่า ทีเด็ดเม็ดเดียว ทีเด็ดเม็ดเดียวครับ ท่านอาจารย์ก็มีช่อง YouTube เหมือนกัน แอดมินเข้าไปกดติดตามท่านเหมือนกันครับพี่น้องครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ครับ ใช้เป็นงวดแรก ดับล่างงวดที่ 26 6 เม็ดเดียว 6 เม็ดเดียว งวดที่ 26 ครับพี่น้องครับ ใช้เป็นงวดแรกสำหรับช่องเงินเทวดาพารวย ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาให้เด่นหน่วยล่างมาครับ หน่วยล่างฟังดีๆนะครับเด้อ หน่วยล่าง มี 8 มี 0 และมี 2 ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาหาตัวประกบเอาเด้อครับเด้อ หาตัวประกบเอา แอดมินจะสะกิดน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ รอท่าหวยเลขซาเบิดบ้านของพ่อช้าง พ่อช้างให้แม่นมากๆครับ สำหรับหวยพ่อช้างเลขนำของพ่อช้าง ถูกมากกว่าผิด ถูกมากกว่าผิดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแอดมินจะตามพ่อช้างให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ถ้าคิดว่าหวยเด่นของท่านคณาจารย์เจ๊ใหญ่ลาดกระบัง หรือแอดมินเองเอาไปประกบด้วยครับเด้อ ให้พี่น้องเอาไปประกบครับ 802 เป็นตัวหลักก็คือหลักหน่วยท่านอาจารย์บอกว่าถูกมาหลายต่อหลายงวดแล้วสำหรับเด่นล่าง ส่วนดับล่างครับพี่น้องครับคือทีเด็ดไฮไลท์งวดนี้ดับล่างทีเด็ดไฮไลท์6เม็ดเดียวนะครับเด้อ6เม็ดเดียวให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชม เบิ่งแล้วกับวิเคราะห์ไปนำกันครับใช้สติในการวิเคราะห์บ่มีไผหูจริงครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงแอดมินสิบอกเสมอเสมอกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกกองฉลากไม่มีหวยดับกองฉลากไม่มีหวยเด่นเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วกับวิเคราะห์นำกันไปช่องแอดมินคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นธรรมดาของสูตรครับจะถูกเสมอไปก็ไม่ใช่จะผิดเสมอไปก็บ่แม่นครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฮาพึ่งไว้เสมอว่าถ้าเขารู้จริงเขาไม่บอกเราหรอกครับพี่น้องครับ เสื้อแอดมินถ้าเขาหูจริงเขาไม่บอกเขาหรอกเขาซื้อเอาแล้วพี่น้องครับเขาซื้อเอาเขารวยตาย แอดมินพยายามเตือนสติ FC ทั้งช่อง กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ถึงออกมารับชมกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมา ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมา ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับเด้อ ติด6ล่างหลีกเลี่ยงครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านอาจารย์ให้มาแล้วตามที่คอมเมนต์เข้ามา25 งวดก็จริงอย่างที่ท่านว่า คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ